สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Rizer Review กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นกล้องติดรถยนต์ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ AZDOME นะคะ นั่นคือเจ้าตัว AZDOME PG หนึ่งแปด S นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้องติดรถยนต์ทรงติดกระจกมองหลังแบบในรูปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอ่ะอุปกรณ์ที่มีให้ภายในกล่องนะคะ แล้วก็คุณสมบัติรวมถึงภาพรีวิวใช้งานจริงนะคะ ซึ่งถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างก็ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มีให้ภายในกล่องนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นเจ้าตัวกล้องหน้าติดรถยนต์ทรงกระจกมองหลังตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีหน้าจอกว้าง สิบเอ็ดจุดแปดแปด นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกล้องหลังติดรถยนต์นะคะ ซึ่งกล้องหลังติดรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องหลังสำหรับติดนอกรถยนต์เท่านั้นนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีสายยาว หก เมตรให้เรานะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์การติดตั้งให้เราเรียบร้อยอยู่ในนี้แล้วนะคะแล้วก็เจ้าตัวกล้องหลังนี้นะคะ สามารถใช้ฟังก์ชันช่วยถอยจอดได้นั่นเองนะคะ ก็คือเวลาที่เราถอยจอดรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีเส้นกะระยะนะคะ ขึ้นมาที่หน้าจอกล้องหน้านะคะทำให้เราถอยรถยนต์ได้ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จกล้องหน้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวอะแดปเตอร์นะคะสำหรับเสียบเข้าที่ช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นั่นเองนะคะ ก็จะติดมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหัวของมินินั่นเองนะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของสายรัดกล้องติดรถยนต์ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่แบบว่าความยาวสั้นแล้วก็ความยาวแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับกระจกมองหลังรถยนต์ของเรานั่นเองนะคะ และในส่วนต่อไปนะคะนี้ก็จะเป็น จี พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีให้ในกล่องนั่นเองนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ด้วยนั่นเองนะคะ และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคลิปจัดเก็บสายไฟแล้วก็ไม้จัดเก็บสายไฟนั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มสำหรับติดที่หน้าจอกล้องติดรถยนต์ของเราแบบนี้นั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าจอกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยมันลายนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะ และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานนั่นเองนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีภาษาไทยนะคะ เราก็สามารถเปิดดูได้เลยถ้าเกิดเราสงสัยอะไรนั่นเองนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนส์กล้องนะคะ ซึ่งเขาก็แถมมาให้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นนะคะ ที่เป็นเอาไว้แบบว่าเช็ดตรงตัวเลนส์กล้องด้วยให้เรานะคะ และสุดท้ายนะคะ เจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ พี จี หนึ่งแปด เอส นะคะ เขาแถม Memory Card ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ฟรีให้เรา หนึ่ง อันด้วยค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติของเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ AZDOME PG หนึ่งแปด S นะคะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็จะคมชัด ทู เค นะ ใช้เซ็นเซอร์ จี ซี สี่หกห้าสาม รูรับแสงเนี่ย เอฟ จุดหนึ่งแปด แล้วก็มีมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ส่วนกล้องหลังนะคะก็จะมีความคมชัด Full เอช ดี ใช้เซ็นเซอร์เนี่ย จี ซี สองศูนย์ห้าสาม นะคะ รูรับแสงเนี่ย เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศานั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้นะคะแหล่งจ่ายพลังงานเนี่ยเป็น supercapacitor นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว supercapacitor เนี่ยก็จะเป็นแหล่งจ่ายพลังงานที่ปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่นะคะ มากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่า capacitor เนี่ยมันไม่มีบวมไม่มีระเบิดเหมือนเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ แล้วต่อไปนะคะเขาก็จะรองรับการใช้ จี พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่ง จี พี เอส เนี่ยก็จะทำหน้าที่ระบุพิกัดแล้วก็ความเร็วรถเนี่ยลงไปในคลิปวิดีโอย้อนหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะทำให้ตอนที่เรานำคลิปไปใช้เป็นหลักฐานเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นตรงที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเกิดเหตุที่ตรงนี้นะคะ พิกัดก็จะบอกว่าเออเราเกิดที่ตรงนี้จริงๆ ความเร็วรถเนี่ยเราขับระดับนี้นะคะ ซึ่งความเร็วรถในคลิปเนี่ยมันก็จะบอกยืนยันว่าเออเราขับรถที่ความเร็วนี้จริงๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ จี พี เอส เนี่ยเราสามารถนำคลิปวิดีโอเนี่ยไปเปิดในคอมพิวเตอร์นะคะ เปิดด้วยระบบ AZDOME จี พี เอส Player เนี่ยถ้าเราไปเปิดในโปรแกรมนี้เนี่ยมันก็จะมีเส้นทางย้อนหลังที่เราขับขี่รถทั้งหมดนะคะ รวมถึงแบบค่าเฉลี่ยความเร็วรถอะไรเงี้ยขึ้นให้เราดูเลยนะคะ ซึ่งไอ้ลิงก์ที่จะดาวน์โหลด AZDOME จี พี เอส Player เนี่ยเราจะแปะไว้ที่ด้านล่างนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะก็มีระบบบันทึกวนลูปอัตโนมัติหรือว่า Loop Recording นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยนะ มาทำให้เราเนี่ยหมดกังวลเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคอยกังวลว่าเฮ้ย Memory Card เต็มเราต้องคอย format ไปได้เลยนะคะ พออันนี้เรามีระบบเนี้ยพอเมมมันเต็มปุ๊บมันก็จะทำการวนทับวนทับวนทับแบบนี้ให้เราเรื่อยๆนั่นเองค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะก็จะมีระบบ G Sensor นะคะที่เป็นระบบที่ช่วยล็อกคลิปให้อัตโนมัติเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นกับรถยนต์ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งของอันนี้นะคะเราจะแนะนำให้ตั้งไว้ที่ low นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่ high เนี่ยกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้าง sensitive มากนั่นเองนะ เพียงแค่เราปิดประตูแบบเบาๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะทำการบันทึกคลิปให้เราแล้วนะ มันจะทำให้เราได้คลิปของ G Sensor ที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมากเกินไป ซึ่งคลิปของ G Sensor เนี่ยมันเป็นคลิปที่มันจะล็อกแล้วก็แยกไว้ มันไม่ได้เอาไปรวมกับคลิปปกติ มันจะไม่ถูกบันทึกบนลูปอัตโนมัตินั่นเองนะ ถ้าเกิดเราได้คลิปที่มันไม่มีประโยชน์มากเกินไปเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ทำให้ Memory Card ของเราเต็มได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ที่ตัวกล้องติดรถยนต์ AZDOME PG หนึ่งแปด S เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มที่เอาไว้สำหรับกดล็อกคลิปฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยตัวเองให้เรากดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และต่อไปนะคะก็คือรองรับ Parking Mode นั่นเองนะ ซึ่ง Parking Mode ที่ตัวนี้รองรับก็จะเป็นแบบ Time Lapse หรือว่าแบบเร่งความเร็วนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้มีให้เลือกนะคะ ก็จะ fix มาเลยนั่นก็คือหนึ่ง เอฟ พี เอส ต่อ หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะคะ ซึ่งโหมดบันทึกตอนจอดเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เนี่ยจะต้องต่อตรงด้วยสายต่อตรง Hardwire Kit เท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมนะ เราจะต้องทำการซื้อแยกเองนะคะ เขาไม่ได้มีแถมให้ในชุดอุปกรณ์นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะก็คือมีระบบ Night Vision แล้วก็ระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ นะ ซึ่งสองระบบนี้มันจะทำงานร่วมกันนะ คือไอ้ระบบ Night Vision เนี่ยมันก็จะทำให้การบันทึกภาพในตอนกลางคืนเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นก็คือสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะช่วยให้ภาพที่มันมีความแบบแสงจ้ามากเกินไปเหมือนตอนที่เราขับรถย้อนแสงอะไรแบบนี้มันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูมีความแบบ smooth นะคะ เท่ากันทั่วทั้งภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ AZDOME พี จี หนึ่งแปด เอส เนี่ยเขาสามารถทนความร้อนแล้วก็ความเย็นได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าทนความเย็นเนี่ยได้ถึงลบยี่สิบองศา แล้วก็ทนความร้อนเนี่ยได้ถึงหกสิบองศาเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นตอนที่เรานำรถเราไปจอดในสถานที่ร้อนๆนะคะ แล้วกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยใช้ capacitor เนี่ยทนความร้อนแล้วใช่ไหมแรงจ่ายพลังงานเนี่ยตัวกล้องติดรถยนต์ยังใช้วัสดุที่ทนความร้อนได้ถึงหกสิบองศาอีกนั่นเองนะคะ เราก็เลยแบบหมดกังวลไปเลยว่าเอ้ยกล้องมันจะพังมันจะละลายมันจะระเบิดอะไรแบบนี้ไปได้เลยนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะก็คือมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัวนะคะ ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยก็มีเอาไว้บันทึกเสียงนะคะ ลงไปในคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะเผื่อแบบว่าอยู่ดีๆมีใครแบบว่ามาหาเรื่องเราอะไรเงี้ยเราจะได้กดเปิดแล้วก็บันทึกเสียงของคนที่มาหาเรื่องเราเนี่ยลงไปในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ส่วนลำโพงก็มีเอาไว้เปิดเสียงที่เราบันทึกฟังแล้วก็หมายถึงเสียงเวลาที่กล้องมันเปิดเครื่องปิดเครื่องอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ และในส่วนต่อไปนะคะก็คือสามารถตั้งให้กล้องติดรถยนต์เนี่ย format memory card เองได้นะคะ ก็คือตั้งได้ตั้งแต่ สิบห้า วัน สามสิบ วัน แล้วก็ หกสิบ วันนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่ากล้องติดรถยนต์ของเรามันจะมีระบบบันทึกวนลูปอัตโนมัติใช่ไหมทำให้เราอ่ะไม่ต้องกังวลว่าเมมมันจะเต็มก็จริง แต่ว่าเราก็ควรที่จะ format เมมนะคะ อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อการใช้งานกล้องติดรถยนต์เนี่ยมันจะได้แบบว่าราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และก็สุดท้ายนะคะเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ AZDOME พี จี หนึ่งแปด เอส เนี่ยรองรับการใส่ Memory Card ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็จะแนะนำให้เลือกใช้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ไปเลยนะ เพราะว่ากล้องหน้านะคะบันทึก ทู เค แล้วก็กล้องหลังบันทึก Full เอช ดี เนี่ยเราจะได้แบบว่ามีพื้นที่ในการจัดเก็บคลิปวิดีโอได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และก็แนะนำให้ใช้ Memory Card นะคะที่เป็นของแท้แล้วก็คลาสสิกขึ้นไปนะคะเพราะว่ามันจะมี speed การเขียนที่สูงนะคะมันจะได้รองรับการใช้งานกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเป็นส่วนที่ทุกคนรอคอยเลยนั่นคือการดูภาพรีวิวใช้งานจริงนั่นเองนะคะบางทีเราฟังคุณสมบัติแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจเองแล้วมันภาพมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูเลยนะคะซึ่งภาพรีวิวที่เราจะนำให้ดูเนี่ยก็จะเป็นภาพรีวิวจากกล้องหน้ากล้องหลังกลางวันกลางคืนปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าเราตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในส่วนของภาพกล้องหน้าติดรถยนต์นะคะดูโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างสีสันดีเลยนะคะแล้วก็ความสว่างเนี่ยก็โอเคความคมชัดก็โอเคนะคะโอเคในที่นี้คืออะไรก็คือสามารถนะคะเก็บป้ายทะเบียนอ่านออกชัดเจนว่าป้ายทะเบียนเลขอะไรสีรถสีอะไรนะคะยี่ห้อรถอะไรรวมถึงป้ายข้างทางนะคะก็ยังจะอ่านออกอยู่นะว่าเป็นอะไรนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะในส่วนของมุมมองเนี่ยก็สามารถกว้างนะคะเก็บได้ครบทั้งหนึ่งเลนถนนสองเลนถนนสามเลนถนนไปถึงสี่เลนถนนเลยนะคะเพราะว่าเขากว้างถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศานั่นเองนะคะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็สามารถเก็บได้ครบนะรถนะคะได้เต็มคันไม่ขาดไม่ครึ่งไม่ตอนนะคะแล้วก็คือตึกราข้างทางเนี่ยก็คือเก็บได้หมดเลยก็คือทำให้เรามั่นใจได้ว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้อย่างครอบคลุมนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะในส่วนของกล้องหลังนะคะที่มีความคมชัด Full เอช ดี นะคะก็ถือว่าค่อนข้างแบบว่าภาพเนี่ยคมชัดเลยนะคะในเวลากลางวันเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเอากล้องเนี่ยไปติดด้านหลังรถยนต์นั่นเองนะมันไม่ต้องบันทึกผ่านกระจกแล้วนั่นเองมันก็เลยไม่มีเงาสะท้อนเราก็จะจะเห็นภาพที่มันบันทึกได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของมุมมองเนี่ยมันมีมุมมองแค่หนึ่งร้อยสามสิบองศาก็จริงนะคะแต่ระยะของมันเนี่ยเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถยนต์ยังไงเราก็จะสามารถเก็บภาพได้อย่างครบนั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของตอนกลางคืนนะคะก็จะมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะก็เพราะว่ามันนะติดกล้องนะคะไว้ด้านนอกรถยนต์นั่นเองนะมันก็เลยจะแบบว่าไม่มีอะไรมากองแสงแล้วนั่นเองนะคะเวลาแสงจากรถยนต์ท้ายรถของเราเนี่ยมันสาดเข้ามาเนี่ยมันก็จะแบบว่าสะท้อนเข้ามาเต็มๆเลยบางทีมันอาจจะทำให้มันมีแสงมากเกินไปก็จะมีจุดสังเกตตรงนี้นิดนึงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับภาพรีวิวใช้งานจริงจากกล้องติดรถยนต์ AZDOME นะคะ PG หนึ่งแปด S นะคะเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่ารู้สึกยังไงกับเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะทางเราก็จะขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปของการตั้งค่านะคะว่าการตั้งค่าเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ตัวนี้มันจะตั้งค่ายังไงมันจะตั้งค่าได้ง่ายไหมเพราะว่ามันใช้งานแบบสัมผัสหน้าจอนั่นเองนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ